โอ้ย ฝนตกถนนมื่นพี่น้อง เบิ่ง ไปขึ้นสะพานหม่องนี้แหม สั้นเนาะพี่น้อง แล้วเป็นน้ำเนาะ ฝนตก มื่น มื่น ไปซื้อของมาขาย โอ้ คือทางนี้ก็ไคแน่เด้ อันมันอันแล้วแล้วเนาะ ทางนี้ติพี่น้อง มันบ่ทันแล้ว ข้างหลังนี่ เบิ่ง ไปหาปากทางนี่ โอ้ย อ่อนซ้อน เออ มื่นไหมพี่น้อง ข่อยไปตลาด ข่อยไปซื้อของมาขาย มื่น ฝนมันตกซะแล้ว คืนนี่ก็ตก เมื่อวานนี่ก็ตกพี่น้องเอ้ย ข่อยละบ่อยากพาก ข่อยเหลือโตนผู้ตากข้าวอยู่บ้านเด้ ข่อยคิดพ้อข่อยตะกี้ ข่อยไปเฮ็ดนานั่น เออ ข่อยไปเฮ็ดนาแหมพี่น้อง ตากข้าวฝน โอ้ย ฝนตก ข่อยละเหลือโตนสาดข้าวเนาะ ข้าวบ่แม่นน้อยพี่น้อง ข้าวบ่แม่นน้อยเนาะ ได้ 100 กว่าสอบแหม เออ 100 กว่าสอบปุ๋ยแหม อันจ้างรถเกี่ยวขึ้นมาแล้วให้เพิ่นเอามาเทตากแหมพี่น้อง ให้เพิ่นมาเทตากอยู่ลานตาก โอ้ย หม่องลานตากข้าวก็แย่งกันพี่น้อง บ้านพี่น้องกันนี่ล่ะ แต่ว่าข่อยไปรุ่นหมู่ ข่อยบัดแต่ไปได้หม่องโต่งโล่ง หม่องที่มันบ่เรียบ หมู่เขาเจ้าไปก่อน เขาเจ้าก็ได้หม่องดีเนาะ เออ ได้หม่องเรียบๆ ตากข้าว เอาผ้าแยงตากแหมพี่น้อง <laughs> บัดนี้ข่อยละไปได้สุดท้ายหมู่มันเป็นโต่งโล่งเนาะ ฝนตกจังซี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ข่อยละไห้นำข้าว พ่อกับแม่ว่า ไปไปไป ซ่างหัวดอก แช่น้ำไว้นี่ล่ะ มื้ออื่นจั่งมาเอาขึ้นตาก ว่าซั่นว่า มันเซาตกมันก็สิแห้งดอก ว่าซั่นว่า ข่อยเหลียวคืนเบิ่งข้าว ข้าวแช่น้ำ คือจั่งเฮามาข้าวปลูกนี่แหมพี่น้อง คือจั่งเฮามาข้าวปลูกสิหว่านแหมพี่น้อง เออ คือจั่งเฮามาข้าวปลูกสิไปหว่านกล้าแหม โอ้ย ข่อยเหลือโตนข้าว ข่อยกลับคืนมา ข่อยมาโกยข้าวขึ้นเทิงหม่องมันเนินๆ พี่น้อง แล้วข่อยก็จั่งเอาผ้าคลุมไว้อีก บัดนี้ก็ฟ้าวมาตากเด้ ยามมื้อเช้า พอมันแห้งแล้วฟ้าวมาเคลียร์ออก ผึ่งลมผึ่งแดด ซั่นเพิ่นสิงอกแล้ว <laughs> หมู่ข่อยเอาขึ้นบ่เบิดนั่น อันที่มันเหี่ยนำอันดินนำดอนแหมพี่น้อง มันงอก พอบ่แพ่แว่ซะคือจั่งเฮามาข้าวปลูกนี่ล่ะ เห็นพี่น้องทางบ้านแล้ว โอ้ย ฝนตกห่ำ <laughs> คิดเหลือโตนสาดอยู่ดอก คิดพ้อเจ้าของ แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วล่ะจ้า <laughs> เซาเที่ยวแล้ว ซื้อกินเอา ซื้อกินเอาก็งามกว่าข้าวเฮาเฮ็ดพุ้นละ ซื้อกินเอาก็แซ่บคือกัน อิ่มคือกัน บ่ได้ลงทุนหลาย บ่ได้ลงทุนหลายอีหลีเด้ อันนั้นก็ ปุ๋ยนี่นา 10 ไร่ปุ๋ยนี่ 5-6 พันยังบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ค่าไถอีก ค่าเกี่ยวอีก มาเฮ็ดนาขายข้าวจ่งไว้กิน บ่คุ้ม เมื่อยพร้อม ซื้อกินเอาบ่เบิดหลาย ยายนี่กินข้าวเดือนละถัง บ่ซื้อ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด กินข้าวเดือนละถัง โอ้ย บ่มันเฮ็ดปานนั้น ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ไม่ได้ออกตลาดเหรอ ไม่ได้ไปเหรอ อ๋อ ไม่ขาย ฮะ อ๋อ <laughs> เอาหมดก็เลยไปเอามะละกอ ไปเอามะละกอ มะละกอหมด ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ข้าตะเบานำพี่นำน้อง อยู่ดีสำบายสุผู้สุคนเนาะ โอ้ย ฝนตกห้ำซุ่มเย็นพี่น้องจ้า